หลังแรก เนี่ยตายามเบ็ดรอบเที่ยงครับยามเบ็ดรอบเที่ยงกับบ้ามีสวัสดีครับ นี่ยังสงสัยอยู่หลังที่มันหายมันไปใส่ เนี่ย หายนี่ที่ป้าเขามุนๆนี่ หายไปเรื่อยแม่พี่น้องผม เอา จังไดกับโบหูละยามเบ็ด อยู่หน้า รอบเที่ยงมาลุ้นกัน อืม ก็ใส่มาเรื่อยๆเดี๋ยวบ้ามีเสียมาเสริมหลังนี่ให้มันครบ ถ้ามันขาดไปมันกับบ่มวนเนาะพี่น้องเนาะย่ามยามก็ได้เอ้าขอเปลี่ยนเหยื่อหลังนี่พี่น้องผมขอเปลี่ยนเหยื่อหลังนี่นะครับเด้อ อืม ว้าว บ้ามีบ่นกนั่นละเอาไปอีหลีคันว่าแม่นนกมันสิมันต้องอยู่บริเวณนี้ มันต้องอยู่บริเวณนี้คันว่าแม่นนกอันนี้แม่นนกคิดว่า เอาไปเรื่อยๆพี่น้องผมก็เหมือนเดิมคือเก่า หวกกับกบน้อย ว่ามีว่าเป็นน่าจะเป็นเหยื่อที่ได้ปลาคอดีที่สุดละ หลุด คันแนวนี่หลุดอย่างเดียว เฮ้ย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 มีรุ่นว่ะ มีรุ่นว่ะ โอ้ยหลุดพี่น้องผม อืม หวกกะกัดหางแล้วพี่น้องผม อืม ดิ้นไปดิ้นไป อืม รอบเศร้าตาแดงย้ำให้แล้วสามโมงครึ่ง อันนี้อีหยังนี่ โอ้ เงียบไปแล้ว เสียบไหม อืม อืมบ้ามีหูแล้วเฮาต้องเอาไว้พี่ เออ เออพี่ ร้อนหลูดใส่คำว่าหลูดเลยหลังนี่ นกตัวน่ะมันสิเอาเบ็ดไปใส่วะ ของใจเด้ แต่เก่าเขาสิใส่ฟังนี่นำใส่บ่ได้เพราะว่าเพิ่นปล่อยทอ นะ เปลี่ยนเงียพี่น้องผม โอ้คือเขินหลังนี่เขินเขินเงียยังเงียยัง แต่ว่าเขิน อืม โอ้โหโหโหดูเดือดหลังนี่ดูเดือด ดูเดือด กากสากอยู่บ่ถือเด้อพี่น้องเบ็ดสางลางงางอยู่ อันนี้ดิหลุดฮึถึก หลุดฮึถึก อุ้ยหลุดของแท้ หลุดคักหลุดเนี่ย นี่เบ็ดหลุดพี่น้อง บ่อยู่ น้ำขุนเบิดอะ หลังนี่ได้รุ่นอีกแล้ว ได้รุ่นอีกแล้ว อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ ดึงขึ้นมา โอ้ยหลุด หลุดพี่น้องนี่กินละค่ายนี่เขาเอิ้นว่ากินละค่าย อืม หลังนี่เด้ไปเฉียงที่มันหลุดข้ามือ ยังอยู่ดี ตายเหรอ คอนร้อนแล้ว คอนร้อนแล้วเปลี่ยนเงียพี่น้องผม บ่ถือจักหลังเลยตัวนี้ หลังนี้ว่าจังได อืม เอ๊ะแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคือเขินแท้ เขินโผดเด้นี่ น้ำบกดีนี่พี่น้อง บินไปตกแถวได้สงสัยนี่ มันสิหายเลยมันเป็นไปได้อยู่บ่พี่น้องว่า มืออื่นเปลี่ยนมือแรงอีกขึ้นหนึ่งพี่น้องโซนนี้มือแรงอีกขึ้นหนึ่งมืออื่นเปลี่ยนเฮา ได้บ่ได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีก็เต็มที่ให้แล้วโดยเฉพาะลุงเขียวก็คุยให้ตาบ่าวมีมาใส่เบ็ด บ่โชคดีนะบ่ จักหลังบ่ หือหือหือยังดิ้นยังดิ้น ยังดิ้นหลังนี้หลังนี้มีปัญหา โอ้ย อิหยังโอ้หวกดิ้นหวกดิ้น หลังนี้เด้ ต้องเปลี่ยนเงี้ยพี่น้องขันตายเนี่ยต้องเปลี่ยนโอ้บ่ทันตาย โอ้ยังได้ยังได้ยังได้ หลังนี้เด้ เออว่านี่ก็บ่หลอนก็บ่ว่าดอกอ่าถูกต้องอยู่แนวนี้ละสู มือแรงถูกแท้ อืม โอ้เขินแล้ว อืม คอนรอนแล้วเปลี่ยนเงีย บอกเด้อครับเด้อว่า ใส่เบ็ดสไตล์บ้าวมีต้องทำใจอย่างหนึ่งหมานบ่หมานอยู่ที่ดวง บ่สามารถสิบอกได้ว่า หลังนี้สิได้สิบ่ได้บ่ได้หาปลาเอาเบ็ด ซื้อปลาซื้ออะไรมาเสียบเบ็ดไว้ มื้ออื่นสิใส่โซนนี้ อยากหูเด้มันสิบินไปจังใดวะนกตัวนี้ จังไดก็ถือเบ็ด ถ้าสันเบ็ดบ่เสียเด้พี่น้องอันนี้เบ็ดเสียไปเลยน่าสงสัย แล้วก็ส่วนนี้บ่ดินจักหลังเลย เอา คิดว่าบ่ถือพี่น้อง ที่ล่ะเบ็ดสางลางงางอยู่บ่ถือพี่น้องคันแนวนี่บ่ถือบ้ามีขออนุญาตกราบลาพี่น้องไปเลยคันถือเดี๋ยวบ้ามีไปต่อให้คันถือเดี๋ยวบ้ามีไปต่อให้ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเด้ออืม ใส่อีกจะขึ้นในแม่จังใหญ่ อิหยังเลยนี่ โอ้ ยังอยู่ดียังอยู่ดี ยังอยู่ดี อืม ตายไป คอนรอนเปลี่ยนเงีย สวัสดีครับ ว้าว